แต่จะมาแชร์เทคนิคว่าทำอย่างไรเราถึงอยากจะ มีอารมณ์อยากจะลดความอ้วน อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ใครๆก็รู้ว่า อ้วนมันไม่ดีนะคะ <laughs> ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงสุขภาพก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วก็ คนที่จะให้เราดูน่ะเยอะแยะมากนะคะ information ถ้าเราไม่รู้เราก็เสิร์ชหากันได้นะคะ แต่ทำอย่างไรเราถึงจะอยากทำใช่ไหมคะ วิธีทำให้เห็นให้ดูมันเยอะแยะมาก แต่ อันที่ยากที่สุดก็คือว่าทำอย่างไรเราถึง <laughs> อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะลดความอ้วน แล้วเราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะคะ เราทำเพื่อตัวเราเอง คนอื่นอาจจะบอกว่าเธอผอมแล้วเธอไม่อ้วน แต่สำหรับเราบอกว่าเรายัง ต้องการให้ แฟตเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงหน่อย คือว่าส่วนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่ง ยากมาก แล้วก็ส่วนอย่างนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> มันจะอยู่ส่วนนี้เทคนิคก็คือนะคะ ยีดาวจะแต่งตัวแบบนี้นะคะ ใส่ให้เห็นรูปร่างของเรา ไม่ว่าเราจะ อ้วนหรือผอม ถ้าเราต้องการให้ลดลงกว่านี้ เราต้องใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าให้เห็นรูปทรง พุงก็จะป่องๆหน่อย แล้วก็จะ เตือนสติเราเวลาเราจะกินอะไรเนี่ย เราก็จะนึกถึง โอ้ ฉันท้องป่องแล้วนะ มันก็จะกินไม่เยอะใช่ไหมคะ แล้ว คนที่เราจะตามนะคะ เราต้องตาม คนใดคนหนึ่ง คนที่เขาสำเร็จแล้ว หรือว่าเขากำลังจะเริ่มทำนะคะ อย่าตามเยอะ เพราะวิธีการแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน บางคนก็จะกินแบบไม่กิน carb ใช่ไหม low carb บางคนก็จะกิน เฉพาะ พืชอะไรเงี้ย มันจะมีหลาย ยี่ห้อมากเลย ทีนี้จะทำให้เราสับสนเนาะ บางทีไปอ่านกลุ่มนี้กินคีโต กินแต่เนื้อกับไขมัน กลุ่มนี้กิน carnivore คือกินแต่เนื้ออย่างเดียว แล้วกลุ่มนี้กินแต่พืชอย่างเดียว ถ้าเราไปอ่านทุกกลุ่ม มันจะเขวนะคะ เราต้องอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตามคนใดกลุ่มหนึ่ง หรือว่าสองคนก็ได้ อย่าเยอะ ร่างกายของเรามันไม่เหมือนกัน เราถูกเขาเรียกว่าอะไร เคมีถูกกับใครก็ไปตามคนนั้นนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาลืมอ่าน <laughs> น้องอาทิตยาก็เนี่ยกำลังฟิตอย่างหนักเลยเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ออกกำลังกาย พี่ดาวยังไม่เริ่มออกกำลังกายจริงจังนะคะ คือช่วงอาทิตย์แรกนี้พี่ดาวจะ ดู รายการอาหารก่อน ดูว่าเราจะ plan ยังไงว่าเราจะกินยังไงอะไรเงี้ย อย่างวันนี้ก็ต้มไก่อกไก่ไว้เป็นหม้อเลย แล้ว ตอนเย็นก็จะมาแบ่งใส่กล่อง ช่วงอาทิตย์นี้ยายดาวจะกิน carb เฉพาะตอนเช้ากับตอนเที่ยง หรือว่าอย่างมากก็คือหลังบ่ายสามนี่จะไม่กิน carb เยอะ จะไม่กินข้าวนะคะ กินเป็นผักเป็นผลไม้กับเนื้อนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกเราจะ เตรียม ตัวเตรียมใจของเรา อย่าไปหักโหมในอาทิตย์แรก2อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่อยู่ยาว มันจะเบื่อ มันจะเซ็งก่อน สวัสดีค่ะ น้องพึ่งคนสวยนะคะ น้องอาทิตยานี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ <laughs> อาทิยา พูดผิด อาทิยา แนะนำตัวด้วยนะคะ พี่ดาวไม่รู้ชื่อเล่นของทุกคนนะคะ ไม่เคยมาไลฟ์มาคุยแบบนี้เลย มีแต่ไลฟ์ผ่านๆ เข้ามาแล้วก็ <laughs> เห็น <laughs> อันนี้แบตก็จะหมด ถ้าหมดก็คือสลายตัวนะคะ อ่ะ มันก็ใช้ energy เยอะเหมือนกันนะคะ เวลามาไลฟ์เนี่ย ร้อนเลย <laughs> เทคนิควันนี้นะคะ เอาวันละอย่างเนาะ แต่งตัว การแต่งตัวนะคะ แต่งตัวสำคัญ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าแบบหลวมๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะกินเยอะ ไม่เห็นหุ่นตัวเอง ไม่เตือนสติว่าฉันกินเยอะแล้วนะ อะไรเนี่ย แล้วก็ plan นะคะ plan ว่าเราจะกินอะไรนะคะ จะตามแบบกินเนื้อ มันจะสู่ผลสำเร็จหมดละค่ะ เป้าหมายอะฮะ คนที่เขาทำมาแบบ วิธีไหนก็ไปได้ทั้งนั้น ถ้าเราชอบแบบไหนปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างดาว จะ หาความรู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมานานมากเลยค่ะ รู้หมดเลยว่ากินอะไรกินอะไรทำให้อ้วน กินอะไรทำให้ผอม รู้หมด แต่ ถ้าเราไปทำตามคนอื่น มันไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างถ้าบอกว่าไม่กินแป้ง แต่เราต้องหุงข้าวทุกวัน เพราะว่าสามีลูกเต้าต้องกินใช่ไหม เราเจอแป้งเราก็ต้องเราอดกินไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไปกินคีโตไม่ได้นะคะ ไม่ได้ อ้วนอ้วนอย่างเดียว ทำมาแล้วค่ะ <laughs> ที่อ้วนอยู่ทุกวันนี้ก็ทำหลายอย่าง <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ คือ จะ ชอบคนไหนตามคนนั้นแล้วก็ตามเขาไปตลอดนะคะ อย่าเขวอย่าวิ่งตามคนนู้นทีคนนี้ที ไปดูคนนั้น โอ้ คนนั้นว่าดี ที่เขาว่าดีเขาเอาหุ่นสวยๆมาโชว์นะเขาทำเป็นปีๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ทำแค่วันสองวันนะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมยายดาวไลฟ์นะคะ เราจะ ร่วม journey ไปด้วยกันนะคะ น่ารักกันทั้งนั้นนะคะ เตรียม plan ว่าจะกินอะไรนะคะ วันนี้ยายดาวต้มไก่ ก็จะกิน อกไก่แบ่ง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 ตอนเช้ายายดาวกินไข่สามฟอง เฉพาะไข่ขาว2นะคะ เอาไข่แดงแค่ฟองเดียวนะคะ แล้วก็ขนมปังแผ่นหนึ่ง บางครั้งก็ข้าวครึ่งทัพพี ช่วงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ <laughs> ช่วงนี้กำลังฮึดกำลังจะทำนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ กี่อาทิตย์เนาะ ก็ดูกันต่อไป ไม่เป็นไรนะคะ เราเริ่มต้นได้ตลอดเวลา <laughs> ดีกว่าไม่ทำเลยใช่ไหม วันนี้ก็พอได้แค่นี้นะคะ พูดลิ้นพันแล้ว ขอบคุณมากที่เข้ามาชม <laughs> สวัสดีค่ะ ลืมฝากจุ๊บๆก่อน <laughs>